วิจารณ์แรง พระเอกตัวท็อปคนนี้ โดนสาปมากที่สุดหลังเลิกแฟน ล่าสุดมีผู้ใช้งานรายหนึ่งได้ตั้งกระทู้พันทิป หัวข้อว่า นายณภัทรหลังจากมีข่าวเลิกจากหนุ่มคลิโอ กลายเป็นดาราที่มีคนสาปมากที่สุด และเขียนเนื้อหาว่า แอบสงสารและเห็นใจนายณภัทรเหมือนกันนะ จากเมื่อก่อนเป็นหนุ่มคลิโอ หนุ่มฮอต ขวัญใจคนทั้งประเทศ ลงข่าวทีก็มีแต่คนชื่นชม วางตัวดีมาตลอด ไม่เคยมีข่าวเสียหายใดๆ พอเจอข่าวเลิกไปครั้งเดียว มีแต่คอมเมนต์ในโซเชียลสาปแช่ง ด่าหนักมาก กระแสติดลบสุดๆ จริงๆ เรื่องนี้เขาอาจจะไม่ได้ผิดอะไรเลย หากเขาไปอยู่ในจุดนั้น ก็คงยากที่จะจัดการปัญหานะ บางทีในโซเชียลเราไม่รู้สึกตื้นหนาบาง ก็ด่าไว้ก่อน แต่ก็เข้าใจนะ เรื่องประเด็นแม่ผัวเนี่ย คนไทยหลายคนพบเจอแล้วมันจี้จุดใจของใครบางคนจริงๆ คนที่ไม่เคยเจอปัญหานี้คงคิดว่ามันขนาดนั้นเลยหรอ แต่คนที่เคยเจอน่าจะเข้าใจประเด็นนี้มากๆ เพราะประเด็นนี้ทำให้หลายคู่เลิกกันมานัดต่อนัด จึงไม่แปลกใจที่หลายคนก็ยังอินเรื่องนี้ เป็นกำลังใจให้นายณภัทรนะ ท่ามกลางหลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ